เอ๊
อีไม่ชอบเลย
ดูมันเป็นยางด้วยพี่จับแล้ว เอาอีอีไม่เป็นไรกอดกอด
ไม่ต้องมาใกล้อี
ให้น้องดูดิ ให้น้องดูหน่อยนายนายให้น้องดูหน่อยน้องอยากดู
ไม่ต้องมาใกล้อีเลย
ขอน้องจับหน่อย
ป้า ป้าป้า ป้าป้า
ให้น้องจับหน่อย
ซื้อข้าวหมูแดงมาฝาก
ให้น้อง
อุ้ยป้าถูก
ให้น้องจับหน่อยให้น้องจับหน่อยนายนาย
แต่มันไม่ขยับอ่ะลูก
อันนี้มันเอ็นลงหรือเปล่าป้าปรับ
ให้น้องลองถือสิลูกน้องถือได้ไหม
เอ็นลงอ่ะ
น้องถือได้ไหมให้น้องลองถือเฉยๆนายนายไม่เอาเข้าห้องนะหม่ามานอนไม่ได้นะครับ
ไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยว
หม่ามากลัว
แม่มามากลัว
กลัวสิลูก ให้น้องลองถือหน่อย
ไม่
ไหวทุกคนเลย ทุกคนเลย
น้องมินาค่ะหนึ่งทับห้าค่ะ
นี่นา
มิมินา
น้องนี่นาค่ะ
ถ่ายให้หน่อย
เจอกันนะ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาใหม่นะ
มีว่าใหม่นะครับ
แต่เด็กห้องอื่นเขาก็เข้าห้องกันเรียบร้อยอะในห้องเราแบบว่า คนเยอะมากไม่บอกแบบนี้ เพื่อนชื่ออะไรถามชื่อเพื่อนหน่อย เออ
อืม
อยากอยู่ด้วยทั้งวันเลย
อืม
ฟิว
พี่ ไหนดูนะ มีเรื่องรถแบบ
บ้า
เขาจะกินอะไรกันแน่
เจอยัง เจออะไรอีกไหม เราติ๊กยัง ติ๊ก ติ๊ก flower ไปยัง flower เรา flower เราหาเจอแล้ว เราติ๊กยัง ติ๊ก
ติ๊กแล้ว
เนาะ
ใช่ติ๊กคืออะไร
<laughs> ถามทุกอย่าง โอ้ น้องล้ม ช่วยน้องหน่อยครับ อืม One green leaf เหรอลูก
อันนี้ดอกดอกนี้มันหล่นแล้ว
ไหนดูดิหล่นแล้ว เอาอีกดอกหนึ่งใช่ไหมมามาให้กี่ ให้กี่อัน ชูอะไร
Two flower
Yes
ไม่เอาอีกดอกหนึ่งแล้ว
ใช่ เจอมดยังเนี่ย เจอ ant ยัง ant
แอนอะไรตัวแอน
ant ไง
ใบไม้แอนใบไม้รูปแอนเหรอ
เออ มด ไม่ใช่ มดนายต้องดูว่ามีมดไหม
ถ้ามีมดก็หยิบใช่ไหม
ไม่หยิบ ชี้ให้หมามาดูก็พอ
แล้วก็เขียนใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออันนี้
อันนี้กี่อันละ
สอง
อันนี้มีอันเดียวอยู่เลย ขออีกหนึ่ง
อุ้ยพี่เก็ต two flower
หืม
พี่เก็ต two flower
Pink and สีอะไร
two
เพออะไร
two two
Purple น้องไปไหนแล้วลูก
purple
นะปูไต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 ก้นก้นก้นไต่ก้นไต่ก้นไต่ก้นไหนหันหน้ามาเร็วเร็วเร็วมาจับปูไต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 มาแล้วมาอีกแล้วปูไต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 ง่วงแล้วใช่ไหมครับ มาอีกแล้วปูไตมาอีกแล้วหืมหืมหืม ดึง บุไตบุไตบุ ไปเรียกป๊าป๊าใหม่ไปเรียกป๊าป๊าหนุ่นป๊าป๊าอยู่นู่น
ทำไมอยากได้
เอาใหม่ขออีกที ขออีกทีได้ไหมครับ ไปเรียกป๊าป๊าใหม่ เนมเนมเรียกป๊าป๊าเร็ว
แม่
เอาใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่
แม่แม่ แม่แม่ มันนี่คือลิฟต์ มันนี่คือลิฟต์ขึ้นไปตรงดิงหนึ่งทาง ประมาณมาตรงครับ รบกวนช่วยวางไว้ตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับทำอะไรอยู่หรอครับเป็นความลับครับ Go! ทำไมเราไม่อยากเด็ก
เร็วๆใหม่ดิ
ขออีกรอบนึงได้ไหม
มาม่าอยู่ไหนนะมาม่าอยู่ไหนนะ มาม่าอยู่ไหนนะ มาม่าอยู่ไหนนะ อืม เอ๊ะ มาม่าอยู่ไหนนะ มาม่าอยู่ไหนนะ มาม่าอยู่ในผ้าม่าน
ไอ้นายมองไม่เห็นหมาม้าเหรอ
ใช่มาม่าหาย
ไปตาใครตาใคร ตาใครให้น้องหาบ้างไหมให้น้องหาบ้างไหมดีไหมครับ
มาสิ
ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นายนายอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย นายนายอยู่ไหนนะ นายนายอยู่ไหน นายอยู่ไหนนะ นายอยู่ไหนน้ำเนมหาเฮียเจอไหม ตามหมามาบ้างตามหมามาบ้างได้ไหมครับ แม่ไปนับแม่ไปนับ นับเลยเดี๋ยวมามาแอบ นับเลยครับ
เอามา เอามาเอ๊ะหนึ่ง
เดี๋ยวในห้ามอง
ฮะ
ในห้ามมองสิครับ
แล้วที่มันจะขึ้นมา
ตะคีบอีกแล้วตะคีบคืออะไร ยิ้มหวานให้หมาม่าหน่อยยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้หมาม่าหน่อยเร็ว
ยิ้มหวาน
ดึงดึงดึงให้มันตรงกลางดูให้มันตรงกลางอ่ะถ้าเราตรงกลางเนี่ยอยากยิงไปไหน ต้องให้มันอยู่ตรงกลางนี่นะ โอเค ยืดดึงดึงโอ้ย อือ ไว้ เล็งก่อน เล็ง ยิงเลย จับ ให้มันตรงตรงตรงกลาง แล้วก็ดึง ดึงดึง เออเห็นไหม
ยิงยังไงลูก หื
มาคนกบซนใช่ไหมคะ
ครับ ได้ยัง ไหนไหน ไหนอู้หู
ไม่ใช่จับยังไงดู
ดูท่าภูมิใจมาก
อืม
อะไรลูกเอ้ยจักรจีจักรจี อ้าวหัวเราะหรือร้องไห้ครับ ตัดเท้าตัวเองเหรอตัดนิ้วเท้าตัวเอง ตัดเล็บเท้าตัวเองไหนตัดให้เฮียหน่อยตัดให้เฮียหน่อย
อยากตัดเล็บ เอาเฮีย
ตัดให้เฮียหน่อย เอ้ยจักรจีจักรจี อะไรลูก
เอามา
นายบอกน้องจักรจีจักรจี จักรจีจักรจี
ตัด
อะไรเอ้ยจักรจีจักรจี ให้หนูปีนอะไรครับ เดี๋ยวตกนะ
เจ็บ
จักรจีจักรจีจักรจี เอ้ยจักรจีจักรจี ขึ้นมาหามามาเร็วขึ้นมา เฮียระวังเอ้ยจักรจีจักรจี ตัดให้เฮียด้วยตัดให้เฮียตัดให้เฮียด้วยจักรจีจักรจี
ไม่ตัดเร็ว